เราก็ไม่รู้มันไปป่นยังไงอาหารอีสานอร่อย
เขาเรียกเห็ดอะไรนะคะ
เห็ดตีนแหก เอออีสาน
เห็ดตีนแหกจ้ะเอาเลยค่ะ เห็ดตีนแหก50 บาท โอ้ เอาไปป่นละคะเนี่ย จะเอาไปแกงได้ไหม
เขาทำได้ทุกอย่างอะแต่ว่าเขาเอาไปลวกก่อนนะ
เหรอ
เออ
50 บาท อันนี้ อะไรคะเรียกนี่ ฟักเหรอ
ฟักข้าว ขอบคุณครับ
ข้าวนะคะนี่ฟักข้าวเขากินยังไงคะพี่นี่
ล้นอยู่
คะพี่
ฮะ
ฟักข้าวกินยังไง
เขาเอาไปกินข้างอย่างนี้แหละกินข้างในมันอ่ะเขาว่า
กินเม็ดมันเหรอ
เอาไปต้านอนุมูลอิสระไอ้พ
อ๋อเหรอโลเท่าไหร่
วกเป็นโรคมะเร็ง ลูกละ20 บาท
ลูกละ20
ใช่ พวกที่เป็นโรคมะเร็งอ่ะเขากินเขาเอาไปต้านไอ้พวกนี้แหละ
โอ้ หรือลองสักลูกดีไหมอ่ะ
ใช่ใครมีเชื้อมีอะไรเงี้ยแถวบ้านเขาเอาเก็บไปกินหรอก
สักลูกหนึ่งนะคะฟักข้าวต้านมะเร็งนะคะเอาไปกินได้นะคะ ฟักข้าว เนี่ยลูกสีมันต่างกันอู้